เพื่อนๆเห็นความแตกต่างของแหวน3วงนี้ไหมคะ ถ้าไม่ได้นับรวมกับเรื่องดีไซน์หรือว่าไม่ได้นับรวมกับแหวนที่เป็นสำนักที่แตกต่างกัน เดี๋ยวซ้อจะเฉลยให้ฟังค่ะ3วงนี้ มีอยู่2วงที่ไม่ใช่เป็นงานเลี่ยมทอง ค่อยๆพินิจพิเคราะห์ดูนะคะว่าวงไหนที่ไม่ใช่งานเลี่ยมทอง เดาดูค่ะ ถ้าเดาไม่ได้ซ้อขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกัน ก็คือ2วงนี้นี่แหละค่ะ ที่เป็นงานเลี่ยมเงิน เอ๊ะ อย่างไร ทำไมเลี่ยมเงินมันเหมือนงานเลี่ยมทองแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจไปค่ะ เพราะวิธีการขั้นตอนในงานเลี่ยม เหมือนกับงานเลี่ยมทองทุกอย่างเลย เพียงแต่เราเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นเงินแท้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยเหมือนกันทุกจุด เพียงแต่เราผ่านการชุบตัวเรือนจากเนื้อเงินให้เป็นไมครอนค่ะ แถมให้อีกชิ้นคือเลสชิ้นนี้ก็เป็นงานเลี่ยมเงินเหมือนกัน หุยจกตามาก นี่เอาใจสำหรับคนงบเบาๆ ที่อยากจะได้ความฉ่ำเหมือนงานเลี่ยมทอง จัดได้เลยในราคาแค่หลักพันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี่ยมแหวน หรือว่างานเลี่ยมเลสสามารถใช้วัตถุดิบเป็นเงินแล้วชุบไมครอนได้ค่ะ เอาซอสใส่ให้ดูครบเซตเลยลูกค้าเลี่ยมเป็นเซตแบบนี้สวยฉ่ำต้อนรับปีใหม่เลยจ้า ราคาเลี่ยมแค่หลักพันจกตาเหมือนหลักหมื่น คุณพระสวยเวอร์